ซอยบ้านกูอะเงียบดี แต่มีตัวแม่อยู่ตัวนึงจีบทุกทีไม่มีพลาด เปลี่ยนผัววันเว้นวัน กำลังลังเลว่าพรุ่งนี้จะคบหมาหรือแมว วันนี้มากับหมากล้ามแน่น หน้าคมเป็นสัน เหงื่อย้อยเป็นฝน แต่พรุ่งนี้อะ กูไม่แน่ใจจะเปลี่ยนอีกคนปะวะน้อง ฝั่งตรงข้ามอะมีหมาโกลเด้นขนฟูตาใสยืนมองเบาๆ แบบน้อยใจ จะจีบก็ไม่กล้า ได้แต่มองเธออยู่ไกลๆ เหมือนข้าวเหนียวไม่มีไก่ ทุกวันก็แอบส่อง นั่งมองงงเหมือนโดนของ จนแมวข้างๆ พูดลอยๆ เอ็งจะยืนเป็นโคมไฟอีกนานมะน้อง วันนี้พี่ขอ ตัวแม่หันมาทัก อ้าว แล้วเอ็งล่ะ ทำไมไม่เคยจีบ โกลเด้นสะดุ้งยิ้มแห้งจนฟันเกือบหลุด เฮ้ยแบบนี้ต้องมีดีล พี่โฮ่งแมนตอบเบาๆ แบบเรียบร้อยไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ แค่มีใจให้เธอทุกวันแต่ไม่มีปลอกคอทองให้โว้ย ตัวแม่ยืนอึ้ง เหมือนโดนสาป ใจวาบวาบ น้ำตาจะไหล เหมือนเจอหมาซื่อๆ ที่พูดตรงๆ แล้วโดนใจ โดนใจ นางบอกตรงเบื่อพวกหล่อรวย ทรงเท่แล้วเงียบหาย ขอผู้ชายธรรมดา ที่ไม่หล่อแต่จริงใจ จริงใจ โฮ่งแมนยืนเหว่อ หน้ามันลอย แบบนี้เรียกว่าฟลุกหรือดวงดี จะหล่อไปทำไมถ้ามีใจแต่ไม่กล้าก็จบปิ๊ง มินิมิ้วโผล่หัวมาแบบเท่ๆ แล้วพูดแซบๆ ว่าเจ้าชู้เปลี่ยนผัว 10 คนก็แพ้หมาซื่อบ้านข้างนี้แหละพวกมึง